รายได้เท่าไหร่ทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> ก็จะมีคนถามอยู่นะ โอเค เงินเดือนนั้นก็ตามสภาพเนาะ <laughs> อย่างแม่โชคนี่ไม่มีเขาเรียกอะไรอะใบผ่านงานใช่ไหมเขาเรียกอะไรฟักแบบอะไรนั่นนะ แม่โชคไม่มีตรงนี้แม่โชคก็จะได้เงินน้อยกว่าคนที่เขามี ใบประกอบอาชีพนะพูดง่ายๆเนาะพูดถูกไหมเออประมาณนั้น แต่ก็จะห่างกันหลายหมื่นทีเดียวนะ เดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดว่ายังไงวันหลังเนาะ เรื่องทำงานบางทีคนถามมาก็แม่โชคถามตัวต่อตัวก็ตอบให้อยู่ค่ะ แต่พูดถึงว่าอยู่เมืองนอกนี่เขาจะไม่ถามสิ่งหนึ่งกันก็คือเงินเดือนรายได้ หรือว่า เขาจะบอถามบอสอดเรื่องนี้กันนะพูดง่ายๆคือบอสอดแต่บ้านเราเป็นเรื่องปกติกลับไปบ้านก็มีคนถามอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดาของแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่มันไม่เหมือนกันก็มันไม่ใช่ เออแต่ว่าเขาก็จะเดาๆกันออกอยู่เขาจะไม่ถามเรื่องนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาจะโมถามกันเลยนะ เรื่องเงินดงเงินเดือนเนี่ยนะ แต่แม่โชคถูกถามอยู่อย่าง เรื่องทำคลิปทำอะไรก็ได้อยู่ได้ทุกเดือนอยู่ค่ะ ได้พอซื้ออะไรไหม <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวก็ไม่พอซื้ออะไรหรอกค่ะ เพราะว่ามัน เรายังไม่มีคนดูเยอะ ก็เอาเป็นว่า ก็ทำไปให้มันสนุกให้มีความสุข ความสุขนี้ยิ่งกว่าเงินทองเพราะเงินทองเราก็มีกันทุกคนอยู่แล้วนะ เออ แล้วแต่ความพอใจแม่โชคก็พอใจที่ไปทำงาน เป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะ เออ เดี๋ยววันหลังเขาจะมาพูดถึงว่าเงินเดือนเนาะให้แม่โชคไปดูให้ชัดเจนก่อน <laughs> แล้วค่อยจะมาบอก แล้วก็เพราะว่าก็ต้องมันก็ต้องมีการหักนู่นหักนี่ใช่ไหมหักหมายถึงหักอันเสียภาษีนะ เออ ว่าทำเต็มทำไม่เต็มมันได้ยังไง มีแบบแล้วไม่มีมีอันใบผ่านงานแล้วไม่มีใบผ่านงาน แต่แม่โชคก็ว่าจะไปทำอยู่นะใบผ่านงาน แต่อ่านหนังสือนะเขียนไม่ค่อยเก่งไง แล้วก็อ่านไม่ค่อยจะจำได้สมองมันไปแต่ว่าก็จะลองดูอยู่ค่ะ คิดว่าน่าจะปีหน้าเนี่ยนะ เออ เผื่อว่ารายได้มันก็จะดีขึ้นนะรายได้จะแบบเราไม่มี ใบผ่านงานเราทำงานเท่าเขาแต่เราก็ได้เงินไม่เท่าเขา แต่แม่โชคก็ภูมิใจอยู่ภูมิใจหมายถึงว่า ได้ถึงทำงานเท่ากัน แต่ว่าเขาเรียนได้ใบนั้นมาเขาได้มากกว่าเราไม่ได้อิจฉาแต่เรารู้ว่าการควบคุมเงินของเราแม้เราจะเงินเดือนไม่ถึงตรงนั้น แต่มันเราก็ควบเอาอยู่ไงกับชีวิต แต่หมายถึงว่าถ้าเรามีตรงนั้นมันดีค่ะ ใครน้องใหม่มาเนาะถ้าอยากทำสายแม่กับแม่โชคเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยก็ไปทำเอาหนังสือ เรียนซะแบบว่าทำใบอันนั้นน่ะใบประกอบอาชีพน่ะทำความสะอาดน่ะ เขาเรียก Fachwerk อะไรนั่นน่ะ เออก็ไปทำมามันดีค่ะมันก็ได้เงินมากขึ้นนะก็เหมือนกับว่าเรานั่นแต่ไม่โชคนี้ก็จะลองอยู่ค่ะ <laughs> ไม่ได้ก็เออไปตามสภาพเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ นั่นแหละค่ะ เออถ้าสมมติว่าเราทำงานเต็มร้อยเหมือนเขาใช่ไหมต่างคนต่างเต็มร้อยเพื่อนก็ได้มากกว่าเราเยอะหลายหมื่นอยู่นะ ที่รู้น่ะ แม่โชคก็รู้ใช่ไหมอย่างแม่โชคเนี่ยก็ประมาณสมมติว่าเออเราได้ประมาณ400กว่าอย่างเงี้ยเขาก็ได้500ไปเลยอย่างงี้นะ ประมาณนั้นนะ500ขึ้นไปเลยมันก็หลายหมื่นอยู่นะตกเป็นปีนะ ถ้าเขามีใบประกอบนะ พูดถึงถ้าใครอยากจะทำสายนั้นไม่มันก็เงินสามารถเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ ซื้ออะไรที่เราชอบได้หลายอย่างค่ะ เออนั่นแหละพูดให้ฟัง ประมาณนั้นแหละ <laughs> จะมาต้มมานั่นให้ผัวก็เลยมาพูดถึงรายได้นะว่าอันนั้น อาชีพของเขาก็รายได้ดีอยู่ค่ะ ถ้าเราทำเกินร้อยไปอีกก็ได้แต่ไม่โชคเลยก่อนเคยทำเกินร้อยไปนะแต่ว่า ร่างกายไม่ไหวไง ร่างกายไม่ไหวก็คือ ร่างกายมันเตือนเรานะ บางทีละเงินเราพอประมาณ <laughs> เราดูสังขารแล้วเราเริ่มทำแล้วมัน ปวดตรงนั้นตรงนี้มันบอกมันเตือนเราแล้วไง เราก็เอาแค่ ที่ทำเพราะว่าเราพอแล้วเราไม่ใช่พอหรอกหมายถึงว่าเราแบบ เราจะได้เงินด้วยแล้วก็อยู่ไปด้วยนะไม่ใช่ มีเงินเยอะๆแล้วต้องมารักษาตัวเองไม่เอานะ ใช่ไหมคะพูดได้ฟังว่าเงินเดือนทำความสะอาดเนี่ยก็เงินเดือนดีค่ะก็ไปทำ อันนั้นมาซะ มันไม่ต่ำต้อยหรอกทุกอาชีพเขามีเกียรติเขาไม่ดูถูกกันนะเขาไม่ใช่ว่าอันเป็นอันพนักงานทำความสะอาดเข้าไปเราก็ทำตำแหน่งเดียว ที่ดีนะแบบว่าเข้าไปเขาก็ต่างคนต่างทุกคนมาทำงานทำหน้าที่ของตัวเองเขาไม่ต้องบอกว่าคนนี้เป็นผอ.นะฉันต้องแบบหมอบไปแบบนี้ไม่ใช่นะ เราทำงานที่เดียวกันนะคะพูดถึง มันต้อง ทุกแผนก มีประโยชน์ต่อ ตรงนั้นหมดเลยที่เราทำที่ไหนก็ตามเนี่ยเอา ที่สาขาไหนก็ตามแหละ ทุกตำแหน่งทำงานธนาคารก็เหมือนกันแหละใช่ไหม ว่าเราก็จะแบบนั่นนู่นนี่นั่นเนาะเราจะแบบดูแบบนั่นไง เออ <laughs> พูดให้ฟังพูดให้ฟังโอเคแค่นี้แหละพูดไปแล้วมันจะยาวถึงได้ไปตัดออกเนี่ยนะโอเคบ๊ายบายค่ะโชคดีนะ มาเมาส์มอยนิดนึงวันหลังค่อยมาพูด